งานละแม่
มันก็ยาวเด้บ่แม่นน้อยเด้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่า
จ้า
ก็คือคือแม่ เดี๋ยวนี้ มันจะร้องจะเอาเอา
เอาขอ
ครับ
เอาตัวนี้เลยเนาะ
ขอขอทราบราคาสักก่อน
เอาหน้าต่าง
มันก็หมูว่าจั่งใดรู้จักราคา
เอาราคา อยู่กับแม่แม่ห้องพอได้ยินเจ้าว่าเท่าไหร่
แม่จะเอาแพงเด้อแม่พ่อลูก
เออแล้วแม่ลดได้บ่หลานสาว
บัดลูกสิเบิ่งแม่เด้วะนี่ย่ำเฒ่าแก่มาบัดนี้
มันก็บ่แพงบ่ถูกดอกล่ะ
ครับ
บ่เพื่อนดินนั่น มีแต่สิแพงเป็นน่ะ
ต่อไปวันฉลองสิมาเบิ่งแม่เด้บัดย่ำเฒ่าแก่มาบัดนี้
แม่ก็สิอาศัยฉลองนั่นล่ะ
ครับ เฮ็ดคุมตัวนี้แม่
แม่แม่ว่าเท่าไหร่ชอบหัวผู้ใด
สวัสดีครับ
สอง
ว่าสองแสนห้า
โอ้แม่แม่ห้องว่า
อืม
เออ
งานหนึ่งสองแสนห้า
เออ
งานหนึ่งสองแสนห้าสองงานก็ ห้าสิบพอดีเนาะ
ห้าแสน
เออ
เออ
เราจะสองงานได้บ่
คือเสียว
เอาแต่เครื่องงานบ่ได้บ่พ่อใหญ่
เวลาสองงาน
<laughs> พ่อได้ปลูกกระต๊อบหน่อยอยู่
ก็จะหัวน้ำขาวชื่อหัวเลี้ยง
เสียวงานเสียวงานเครื่องเสียวเท่าใด
มัน หายากได้เงินทองก็ได้ครับมวยก็บ่ได้สุก
โอ้ยหลาย
มันหาว่ายากดอกขึ้นไปชี้เขาเดี๋ยวก็ได้เงินแล้ว
เจ้าขายหน้าให้ได้บ่ <laughs> พ่อใหญ่คนจะมาซื้อของนี่ไว้
ว่าไม่รู้ไม่ได้ขาย
นั่นละเจ๊เจ๊ลิ้นกับถามยายต่อไปยาย
สวัสดีชลิต
ยายเว้าพื้นนั่น
ว่างไง
ครับ
โตมาภาคควรเนาะก็บ่แม่นเว้าเข้าข้าง
คนคนห้องสองแสนสองแสนห้า
มาแล้ว
นั่นหมู่นี่ยายก็ยายคือเก่า
งานหนึ่งน่ะ
มาแต่หมู่บ้าน
หนูว่าอั่นคันสมมุติว่าคันยายห้องสองแสนหาเอาคันย่างสิขอกันบ่ได้เต็มที่หนูว่างานละสองแสนมันก็พอเอาอยู่เด้
ครับ สามแสนเจ็ดได้บ่
บ่หลายอย่าให้รู้ถอบ่ลูก
อีหลีเพราะว่าคันคันคันไร่หนึ่งมันตกละไร่ละล้าน
สวัสดีชลิต
แต่ว่าไร่ละล้านนี่มันต้องอยู่หนทางดำ
ไล่ละล้านไล่ละล้านมันต้องทางไงเออ
คือหมู่หนู
ครับ
มันแม่นอยู่ได้ละล่ะ
แต่ว่าของยายพันธุ์นั่นแต่กี่หมู่หนูซื้อไร่ละเจ็ดแสนแม่นบ่กี่หมู่หนูซื้อไร่ละเจ็ดแสนสองแต่เดี๋ยวนี้
บอกว่ามีตังไปซื้อที่
มันตกเท่าไหร่ที่เจ๊มันตกงานเท่าไหร่
มัน มันก็ตกงานละสองแสน
เมียเมียพี่ เมียเมียกำลังจะจะกู้เงิน
งานละแสนสองแสนแปดแสนเก้าหนึ่งเนาะ
กำลังจะกู้เงินธนาคาร
แสนเจ็ดแสนแปดหนึ่งเนาะ
ไม่มีพี่มีอะไร
มันติดทางหลังมันก็ได้สองปีแล้วแม่นบ่
มีผมก็เล่นหมด ลิเวอร์พูลแมนยู
แต่ว่าของยายนี่เงินเป็นงานละสองแสนนี่จ้ะก็บอกกับเพื่อนว่าแม่นหนูว่าคันว่าพอให้มันก็ไปแต่อยู่แต่ว่าคันเกิดหนูกับว่ามัน
ดูบรรยากาศสักหน่อยครับ บ้านหมุน คุณครูคุณครูกำลังจะไปกู้เงินครับกู้เงิน
มันแพง
คุณครูกู้ได้สองล้านครับ
มันเพราะว่าแล้วก็หมู่เขาสิมาถมนี่ก็บ่แม่นน้อยเขาต้องถมให้มัน
ครูกู้เงินได้พี่มาศ แต่พื้นที่มันต่ำครับมันต่ำมาก
พอกันเด้ยายอีหลี ของยายพันธุ์หมู่ข่อยยังบ่ได้ถมหลายเด้
มันต่ำ
ยายยายรถมันรถได้รถเท่าไหร่
สวัสดีครับไปร้องสวัสดีครับ รถไหนย้ายรถไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาเอา
ย้ายก็ได้
เครื่องแอวเพิ่น
เอาเอาสองงานบ่
ผมมันก็ต้องถมนั่นทอหนทางเครื่อง
มันต่ำ มันต่ำพด
พุ่นทอหนทางคุณได้ถม
ต่ำ
จะร้อง
เพราะว่าเขาต้อง
มันพื้นที่
เสียว
ถมตามกับหนทางเลย
ต่ำนะครับครับแม่
งาน
เจ้าเจ้า
คันคันอยากได้ก็แม่บ่ขายแม่ก็อยากได้สักสองงานแหละครับ ครับ
ก็จำว่านั่นล่ะ
พอแล้วมันต่ำ
เอาเพียงเพียงโลดล่ะเนาะ
ครับ
มันก็สิตกไก่อยู่เด้สองร้อยเลย
เออเท่าไหร่ก็จัง
เนาะอย่าเอาแพงไหนเนาะหลานก็ได้เนาะที่ได้อยู่ร่วมกันเนาะ
รถได้รถจากสองแสนหาได้เท่าไหร่
ครับ
ยายรถอยู่บ่
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นให้แล้วไร่ละสองแสนตั้งงานละสองแสน
รถให้แน่ย้ายรถแน่
อืม
ผม
เจ๊เจ๊ลีแล้วตัง
สี่แสน
ผมเนี่ยแฟนแฟนแฟนคลับบอกว่าให้ย้ายรถให้วันฉลองแน่มึงเนี่ยครับผม
ตัง จาก ตังเจ๊ลีแล้วเคย
นี่นี่ ชลิตบอกว่า
คืออย่างเราเบิ่งแล้วแล้วคือเขาเคยให้สมัยนั้น
รถให้แน่
โอ้มันกัน
สมัยนี้แล้วก็ให้อยู่งานละสองแสน
สักสองแสนหรือว่าแสนเจ็ดแสนแปด
งานละสองแสน
ยายตะกี้มัน งานละแสนเจ็ดเนาะมันก็ปีสองปีนี่ก็เพิ่มมาให้ก็บ่แม่นว่าดอกที่จริงอันแม่นสิว่าหลุดแล้วไปก็นั่นก็ลีก็ก็เห็นใจแล้วอยู่แต่ว่าคันอันเพิ่มไปขนาดนี้ด้วยความหมายฮะเนาะอันนี้ก็แม่ใหญ่เนาะอันนี้ก็
ครับ เนี่ย พอดี ไปโซกวันวิชิต ครับ เลยกับพนันแต่กินเบียร์กับพ่อ
อ่าเนาะหนูว่า อันสองแสนมันพอดีอยู่ เพราะว่ามันสิตกไร่ละแปดแสนมันเป็นที่นาถ้าถ้ามันไปอยู่หม่องคือจังน้ำมูหนูล่ะหนทางต่อนาน
นี่พี่เลี้ยง แมนขนนทางดำ
อันดงสว่างดงน้อยจังสิแม่นบอนั่นคือหนึ่งล้านเขาให้เลย
คุณอันนี้ก็บ่แม่นบ่กว้างเลยถม
แมนอยู่แม่
ครับ
แมนอยู่จ้าแต่ว่ามันเป็นมาทางหน้า
ลองครับเอฟ ซีเมืองเลยขอบคุณครับขอบคุณจังหวัดเมืองเลยครับ
การประเมินเขากับประเมินเนี่ยเฮาบ่สูงแม่พยาบาลแต่ว่างานละสองแสนมันก็ไร่ละแปดแสน
มันบ่ได้
บรรยากาศ
หนูว่า
ไปเบิ่งยากอีแม่แต๋วยืนอยู่นี่คุยไล่ไล่เท่าใดงานเท่าใด
อืม
อันนี้ผมบอกคำเลยเด้ออันมันคือเห็ดขมเนี่ย อัน
เขาไปลวกกินได้นี่
เห็ดขมเห็ดขมรู้เออพ่อใหญ่อันนี้มันเห็ดขมครับพูดถึงเนี่ย
แม่นเขาสมมติผมเขาเจ้าเก็บไปขายรู้ว่าเช้า
อืม
เจ้ามันก็สิเฮ็ด
บาทนี่
อื
ละดอกว่าแต่ว่าสองงานมันก็สิเอาแค่สองงาน
ม นี่คือเห็ดขม
เขาซื้อกันร้อยยี่สิบบาทนี่
อืม นี่เงี้ยดมเขาก็เพิ่งเศร้าเพิ่งป่วยเพิ่งหาย
แกงอันใส่เราไม่ใส่
ได้ถอนบ่ซุมื้อนี่ไง
อย่างแก
มันเจีย
แกไม่อย่าง
แต่ว่าพูดถึงกินได้เนาะ เขาเอิ้นว่าเห็ดขมไม่นอนนี่เนาะเอิ้นอันนี้ขม
ผมผม
ตัวทักแสนหาหลวงมันว่า
เจ้าเก็บไปขายร้อยยี่สิบบาทเป็นตัวนี้
สวัสดีคุณชายาด้วย
เจ๊เจ๊
แกถึงว่าถึงว่า
ชายาบอกว่าตัวให้ทักแสนหา
ย่าเราลดลงไล่ละหมื่น
ปฏิบัง
งานละหมื่น
ยายกับบ่ลงให้หลานอีกจักหน่อยบ่ยาย
สองแสนสี่นั่นล่ะเนาะ
ลงให้เนี่ย ยายเบิ่งให้เนี่ยครับ
อยู่นอก
ลดให้แล้วเบิ่ง
ลดให้จักหน่อยเนี่ยครับ
ทางนอก
เบิ่งแน่ที่มันก็ไปเสียดาย
เออเออเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ลดลดอีกก็ได้ย่าย
ที่มันก็บ่อยู่ใกล้ก็อยู่
รถยายยายรถให้หลานเนี่ย
เออเออเออถ่ายอยู่นั่น
ใกล้
คันคันคือพี่ลินว่าตักสองแสนมันจะพอดีไหมครับ
แป๊บหนึ่ง
บ่บ่ล่ะ
จ้าแป๊บ
เอาขึ้นให้ย่ายอีกถ้ามันสมัยใหม่
แต่บ่ยาย
มันปกติ
ว่าย่ายให้เราลด
แพงกว่าหนาเนาะ
นี่ตนเราเจ๊เหลืออีก
ครับ
ให้
แล้วแล้วได้ดี
ได้รถมันบ่มีผู้หานี่ล่ะนี่
หาอะไรกัน มาดูที่ครับพี่มาดูที่
เก้าสี่แปด
งานหนึ่ง
สองแสนสี่สละคันมันอันนั้น
ขออีก มันท่านได้กัน
จักว่าสิเอาเท่าใด
จะเอาสองงานแต่อยากได้งานละสองแสนแม่เลยว่าอยากได้งานละสองแสนสี่
ครับ
อืม
มาที่นี่ลดใส่กันให้มันได้
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านซอยเบาไว้เนี่ย
ยายลิโต
มันแม่
รถให้แน่ยาย
ลูกหลานนำเพราะว่าเงินเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจมันก็หายากโควิดเนาะผู้ใหญ่บ้าน
ครับโควิด
สองแสนสี่
หาเพิ่นสิมาถมอีกเด้
เอาเอาเอา
อืมอันนี้บ่บ่บ่แม่นว่า
อืม
บ่อยากให้ยายได้เด้คืออยากให้ได้ได้เด้ที่จริงตัวอากอยนั่นเราบ่อยากได้เด้
ละละก่อนยายซะเบิ่งแล้วมันมันมันจะมันมันจะ
แต่ว่าอั่นหมู่หนูผันว่าเอออย่างน้อยๆก็ได้ซอยยายก็บ่แม่นผู้อื่นก็แม่นพี่น้องพวก
มันจะมันจะเจริญไปนาอยู่ เอาให้ยายอีกซะ มันน่ะวันฉลอง
เต็มเบิดต้นรถ
ครับ
อืม
เลยบ่ฮู้บ่หาเลยมัน
เจ๊ มันสิอันเจริญไปนาอยู่ถูกกันได้ตั้งนี่มาเบิดมันสองงานมันก็สิมา
เพียงอยู่ครับผมสองแสนหาเขาว่า
ต่อไปข้างบ่ดีบ่แพงบ่แพง
แม่นมันมันมันติดมันเป็นลูกล่างแม่
สองแสนสี่เอารถไป
สองแสนหางานเด้งานเด้เพิ่นว่างานแล้วสองแสนหาแพงหมด
ก้อนขีดอยู่นี่ก้อนขีดมาฮอดนี่แล้ว
เอฟ ซี วันฉลองตลอดชีวิตขอบคุณครับ
พูดในดินใกล้ๆพูด
แพงแพงแพงมันมันบ่ได้อยู่ในตัวเมือง สู่บ่ได้แล้วย้ายขันสองแสนห้าสองแสนสี่แม่
สองแสนสี่หั่นล่ะ
จ้ะ
กันรถมารถงานละหมื่นน่ะล่ะ
แพง เอฟซีเป็นฉลองของเนื้อขอบคุณหลาย
ตามนั้นมันก็คือ
มันติดตรงหน้าผมครับ
เห็นอยู่แล้วว่าทางน่ะ
ติดถนนบ่บ่ไม่ได้ติดถนนครับเป็นถนนลูกรังครับเนี่ย
อยู่แต่ว่า
ที่หมองตลาดบ้านหมุนนี่ไหมครับอำเภอเมืองนี่ไหม
สุดๆเลย
ตอนมันอยู่ติดตรงหน้าสวัสดีครับผม
ดีได้แม่พ่อใหญ่อันนี้เฮา
แพงโพดสองแสนห้าสำไรละล้านเว้ย
แบบเฮากับใจอยู่ผู้ขายก็อยากได้ราคาเนาะ
ไรละล้านห่วย
ขายก็อยากได้ราคาดีผู้ซื้อก็
อะไรละล้านมันต้องติดถนนหน่อย
แต่ว่าเฮาก็มาคำนวณเบิ่งว่า
ดูทางน่าจะเป็นที่อีกเยอะวันฉลองครับพี่
ถ้าถ้าถ้าเป็นไร่ละหนึ่งล้าน ถ้าถ้าว่าไร่ละหนึ่งล้านนี่คือมันต้องติดถนนดำดิ
ไอ้แปดแสนแล้วกูตบหัวทิ่มนะ เบิกกับเสียแกกวนไม่กล้าเบิกครับผม มันเนี่ยครับมันเป็นมันมันติดจุงสิครับเดี๋ยวให้เบิ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยมันเป็นลูกลังแต่มันไล่ละแพงเกิน แบบ เท่ากับไร่ละล้านนี่ยิ่งกว่าอยู่กรุงเทพเนี่ย โอ้ยตายแพงโพด นี่ครับ แล้วพื้นที่มันต่ำครับผมนี่ ครับนี่พื้นที่ต่ำแล้วคิดดูจะจะถมที่อีกประมาณสูงขนาดนี้นะครับเนี่ย ดูดิ ต่ำขนาดเอวผมนี่ครับคอผมเนี่ยมึง ต่ำโพด พื้นที่เหรอครับ ต่ำโพดพื้นที่ ครับ สองแสนพอเอาอยู่ครับ แพงโพดไหมครับไอ้แล้วต้องถมดินขึ้นมาอีกนะสูงมากนะครับเนี่ยดูดิครับขนาดคอผมเนี่ยความสูงอ่ะบางที บางทีครับพี่ สูงไหมมันต้องถมดินขึ้นมาพอถุงอะไรมันต่ำครับ คำต่อร่องบ่ได้ก็บ่เอาแล้วครับ นี่เป็นลูกลั่งเสียมเนี่ย นี่ครับ มันก็ไม่ใช่ว่าจะติดถนนดำอะไรมากมายครับ เนาะครับเนี่ย แสนสองพ่อครับใช่ แสนสองได้พนองสองแสนหายอยู่ มันต่ำเนี่ยแต่พื้นที่มันต่ำมากครับเนี่ย ถมถมดินเข้าไปอีกนี่ห่วย บ่ต่ำกว่าสามร้อยขั้นเนาะแม่นบ่ใหญ่ต่ำ สองแสนหาแพงบ่ใหญ่บ่ถึงแพงทีเนาะ
งานหนึ่งเพื่อเบิดนี่
อืม งานแม่ใหญ่
เดือนมันได้สองงานแม่นบ่
ครับแพงบ่ใหญ่เนาะพูดถึงสองแสนหาแพงโพดไรละล้านเนาะ อืมแพงมันบ่แม่ ขอบคุณแม่เด้อครับ
แพงอยู่
สองแสนหาแพงเนาะแม่เนาะเบิ่งเนี่ยมันเป็นพื้นที่ต่ำพร้อมแม่แม่
แม่นมัน
ต่ำมันนี่จะมาถมอีกก็บ่แม่นหน่วยอ่ะคันคันอยู่ฝั่งนี้ยังโอเคได้แม่เนาะ
ผมบ่น่ะ
แต่อยู่ฝั่งนี้ยังถือว่าโอเค
เดี๋ยวนี้มันสูง
สูงครับอันนี้มันพื้นที่ต่ำเนาะแม่เนาะแม่เป็นคนบ้านหมุนเฮานี่ตัวพูดถึงสองแสนหาแพงเนาะแม่เนาะไรละล้านแม่
แม่นอยู่
โอ้ย
มันบ่แม่นที่ในเมืองเนาะ
แพงโพด แม่นครับแม่
ที่บ้าน
ขอบคุณแม่เด้อครับเด้อซอยให้คำแนะนำแต่ว่าบางแน่ต้องถมอีกเอาขนาดข้อผมแม่ มันขนาดข้อผมมันได้แม่ลึก อืม
ได้เอาจากสายไปนะครับ
เมืองต่างนี่แหละพ่อใหญ่ตอเพิ่นเพิ่นเสียวละสองแสนห้า เพียงโพดเว
จากสายไปฮอดสาย
บ่แบบว่านี่แม่งานน่ะครับเพิ่นสิแบ่งเป็นล็อก งานสุดตรงหน้าไหมครับติดมองหน้ามองลักแดนครับ
บ่รักแดนเพิ่นบ่
ครับตอนแบบว่าเพิ่นสิแบ่งเป็นงานเป็นงานจะเอาข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้จังซี่แม่
อืม
ตอนเพิ่นเสียวไร่ละ ไร่ไร่ละล้านครับแต่ว่ากันสองงานเอากับสองไร่ละสองแสนห้ามันแพงโพด
เอาว่าให้นี่เพิ่นสิขายเบิดแม่นบ่
ครับ
อืม
สองงาน
อืม
แต่ว่าผมว่ามันเป็นพื้นที่มันต่ำพร้อมแม่พอ ต่ำโพด
ต่อกันเอา
ครับ
คุยกันเอาตัว
อืม อ๋อ
ต่อ
ก็
แต่ว่าคันเราลด
ยายพ่อใหญ่ไปบ่พอ
<laughs> แต่ว่าคันไร่ละไร่ละสองแสนหารเพียงโพดเนาะแม่เนาะ มันต่ำแม่ ผมดินนี่ก็บักหลายดิเนี่ย ไร่ละแสน
รุดรุดให้ไร่ละหมื่นอยู่คือว่าสิเพิ่นฮ้องเท่าใดที่แรก
ติด ติดถนนบุรีรัมย์ไร่ละสี่แสนมึงเนี่ยอันนี้เพิ่นจะเอาไร่ละล้านเนาะบ้านบุญ สองแสนห้าเพียงโพดแม่ งานละหมื่น
รุดให้ไร่ละหมื่นเป็น
เออแต่ว่าสำหรับเสียท่อมมาเป็นไงคุณในความรู้สึกเพียงอยู่ดิมันเพียงเพียงเพียง เพียงโพดครับเพียงโพดครับ ติดถนนแต่บุรีรัมย์ไร่ละสี่แสนอ๋อครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับ เราเป็นทางลูกรังสิไหมครับ แต่มันมันเป็นพื้นที่มันต่ำคันเป็นพื้นที่สูงผมว่าได้เนาะยายเนาะ ต่ำมาถมดินนี่ก็บ่ต่ำก็ ร้อยรถปุ่นได้แนว
ร้อยรถไปพ่อบ่แหละ
บ่พอแล้วแม่
นั่นน่ะเขาก็ย้ายลอยรถอยู่นั่น
อืมของยายร้อยรถบ่ครับน่ะ
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นทางเขตของงัว
อืมทางขอกงัวกันอยู่ฟังทางพิมพ์นั่นใครอยู่
อืม
ต่ำพร้อมพื้นที่มันต่ำครับ เนาะแม่เนาะ พื้นที่ต่ำโอ้ยงัวสีทองก็เป็นแต่ตับหวานเลยว่ะ อ๋อแปดสิบรถบ่แม่เนี่ย อืม จัดไปครับตัวปากมันนี่บอกแปดแสนแพงโพดจานแพงไรละล้านเว้ยโอ้ยแพงบด บ่ดอก เอาเงินเป็นปั้นบักลาดีกว่า <laughs> มันต่ำไหมครับบางขนาดบางในขนาดงัวสูงสูงเอาขนาดถ่วมงัวบางทีเรา บางทีเราครับ เบื้องนี่ อันนี้คือถนนนะครับเนี่ย มันเนี่ยขนาดข้อผมมา บางทีเรา เขาต้องถมดินอีกบ่เป็นหน่วยเอา บ่ใช่ว่าอยากได้ดอก ครับ ไรละล้านมันเพียงพูด ติดถนนบวาได้ติดทางดำเนาะ เพียงโพดครับผม จะซื้อละ เพียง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 ไร่ละล้านครับผมเพียงโพดครับเพียงเพียงเพียง แสนสี่เบิ่น แสนสี่บ่เนาะแมบแมบ แมบมันนี่ เอาดอกให้เพิ่นขายซะ ขายแพงหมดแย่เราขายแพง ไร่ละล้านเนาะ <coughs> ไร่ละล้านแต่ว่าแม่งมันมันบ่ได้อยู่ติดถนนดำพอแม่ครับ แพงแพงคุณครู่ บ้านคุณครู่แม่ครับบ้านหมุนครับบ้านหมุนอำเภอเมือง แต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ติดถนนดำไหมครับ แพงแพงผุดครับ อะไรก็ลุง ครับมันต่ำพร้อมไหมพอ คือดีกว่า ผมกันแต่ว่าพูดถึงมันก็ว่ามันก็แพงโพดกันสองแสนสี่สองแสน
เพิ่นเว้าได้อยู่นะเพิ่นรถให้เจ้าเจ้าสู่ได้บ่จำนั่นนารินแล้วก็เว้าแล้วพยาบาลกับเจ้าของนา
ครับ เบิ่ง
สู่ได้บ่เพิ่นว่าไอ้
บอกเขาเจ้าก็ว่า
ได้ก่อนนะ
เจ้าก็บ่นำ
เพิ่นมาสองงานเพิ่นขอสี่แสนห้า ราคาอุ่นผู้ละครึ่งสมมุติราคาอุ่นแปดพันกับผู้ละสี่พัน
ก็จังซั่นแล้ว
กับผู้ละ
อืม
ค่าอุ่น
สี่แสนห้าสองงานมัน ยาวไปพุ่นละมั้งสองงาน สองแสนห้าครับผมเปิดขายมวยครับไปเศร้าเลย
สมมุติว่า
เอากระเบื้องกาแฟครับครับ
สี่แสนห้าก็คือเขาขอหน้ากว้างเพิ่นมาเลย
ขวดแพงเลยไอ้หลวง ครับ ไรละล้านเนาะแถวเนี้ย
ขอเพิ่นคือกัน อันเพิ่นว่ารถได้ซ้ำนี่
ไรละสองแสนพอฟังครับ
แม่นค่ะเอาหน้ากว้างเลยตอนนี้ไปฮอดมุม
ค่อยคันไรละสองแสนพอเอาอยู่ดอกงานละ
จ้าคือข้างเบิด
งานละสองแสนพอเอาดีตัวเอง มันแพงกว่าเดียวกันสองแสนห้าสองแสนสี่
ได้ดีโพดสองงานได้
ครับ
นานนานมันทางเหมือน
พี่เรียน ไปว่าครับสมมติว่านี่แม่ตัวมีได้บ่ครับ แบบว่างานละสองแสนครับ พอฟังอยู่ที่ผมว่า
เล่าบอลรถแล้ว
ไรหนึ่งไรหนึ่งก็ตีไปก็ แปดแสนไปเลย ไรละแปดแสนครับเนี่ย บ่ได้ติดถนนดำครับผมแมนครับ แพงแพง มันก้อนขีดเป็นลูกรัง
ฮอดแม่มิน
แล้วมันต่ำพร้อม
ได้หนึ่งมิล
มันพื้นที่ต่ำพร้อมไหมครับ ถมอีกก็บ่แม่นหน่อย แพงแพง ครับ
ยายรถ
ยายได้ตรงเหรียญตวนผมแม่ยาย <laughs> โอ้ยดีเด้
หาเงิน
ครับ
น้ำเต้าไปละ นี่แต่ร้านร้านการ กินน้ำยาย
ขายเลี้ยงร้านนั่นล่ะ
เออเลี้ยงร้าน
สามปีแล้วชกมวยกับพี่ตาแพ้เหมือนครับผมสามปีวันสนาไปอยู่ ครับ ไร่ละแสนสอง
อ้วนแล้ว
อยู่นี่ครับผม
นอกคือคือ
บ่มีคนซื้อ <laughs> งานละสองแสน กับแพงอยู่แบบนี้มัน
มันก็ต่างกัน
ก็ต่างกันเนาะ ตอนมันต่ำแม่พื้นที่เท่านี้เนาะแม่เนาะ
ก็พ่อในดอกตำเขาก็ค่อยถมไปหลายๆปี
ครับ ที่แบบนี้ไม่เกิน
นี่ก็ต้มได้เท่านี้
ไร่ละห้าแสน ก็รู้แล้วอันนี้เพิ่นไร่ละเกือบล้านพะน้องครับผม
อันแล้วแต่ลูกเด้อ อันนี้ก็แล้ว
นั่งเบิ่งหมอลำซิ
ผู้ใหญ่บ้านหลักเดียวหนึ่งคันว่าสองแสนสองเป็นสี่แสนสี่นี่
ครับ
ที่ได้ใส่โยกกันเลยได้เดียวนึงเนาะ
แม่นอยู่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เนาะ
ขาด ขาดมื่นเดียวให้ล่าเราที่โตนเล่าเจ๊
ผู้ใหญ่บ้านก็จะ
แม่นที่โตน
เออ ผู้ใหญ่บ้านต้องเลี้ยงตนผมได้บ่อยากให้ผมมาอยู่ใกล้บ่เดี๋ยวนี้
อยากใกล้ว่าทันมาสิให้เดียวนี้คนสิเอากะไร
ห่วย
คนสิมาจองหลายหลายคนนี้หลัง
ยาย ยายเลี้ยงตนผมสิเบิ่งยายได้บัดเฒ่าแก่มาบ่คักบัดนี้คันผมได้มาอยู่นี่
เพราะว่าคันคันหมู่นี่ได้มันก็มีแต่พี่น้องหมู่เจ้าอยู่น้ำกันเนาะบอก
อืม
ยายเพชรมาแม่
ง่ายๆซะ
มาซื้อไร่ละ
สองงานสองงานสี่แสนห้า
ให้ลองให้เบิ่ง เพิ่นค่อยจะลดครับ
เอาวะ
มันปรึกษา ก่อน
จากนี้ไปเย่าพี่ยาย
ไปซื้อป่า ตามบทพื้นที่เท่านี้ครับ อย่าฝ่าตกลงครับผมขอบคุณหลาย
ต่างมาหายาย
ท่านได้ตกลงดอกผมก็บ่มีเงินเนาะตอนเมีย
ได้ได้ดีแล้วก็
ว่าจะไปกู้เงินคือหยังกันอีกได้
แล้วก็สิไปเอาใบอยู่ธกสมาแบ่งแยก
ที่นาแถวบ้านผมขอนแก่นไร่ละแสนห้าครับติดถนน ลูกลัง เพียงเพียง เอาขอบคุณหลายเด้อครับ เพิ่นก็สีมองว่าวันฉลองมีเงินหลาย แม่นครับผมบ่มีเงินแต่ผมทุกข์ยากคือหยังเนี่ยเขาสินำขาผมอยู่เป็นหนี้คนหลาย ยายกันลดให้อีกตั้งน้อยบ่ได้บ่ยาย
ยายยายยายแล้วลดให้เพิ่นลง
ครับ
สองงานสี่แสนห้า
สองงานสี่แสนห้า
เออ
สองงานตักสี่แสนบ่ได้บ่ยาย
มันไปไม่ได้แล้วเจลินให้ฮอด
ครับ ผู้ใหญ่บ้าน
สอง
ก็พูด
แสนสอง
กับผมอันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ <laughs> นี่แหละผู้ใหญ่บ้านบ้านบุญ นี่ผมไล่สดครับผมไล่สดสวัสดีครับผมเด้อครับ
ผู้ใหญ่บ้านสวยว่ะ
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านก็ซอยเบ้านี่ตัวผู้ใหญ่บ้านก็มิแต่เสียกให้บ่ลดนะเว้ย
แม่แม่แม่เว้าเป็นกลางแม่อยากให้แม่อยากให้
พยาบาลเอาจังซี่เอา
กัน
เออ
เอาเลยใส่โยเลยก็ได้เด้อหนูสิตัดสิน
บีพี่ลิน ใส่โยเลยเอา อีกหน่อยนึงเอาพี่ลินเอา
สิถอดต่อยคอยสองเส้นนี่ไปขายก็สิได้อยู่ดอกที่
เงี้ยลินเบ้า เออ
ขอสองแสนสี่ห้าพันขอจ้างขอกันห้าพันหนึ่งเอาไว้ให้เราไปไว้ถ้าเป็นค่าโอนหรือเติมน้ำมันกับอันเบ้าเอาดินซะย่ายขอย่ายโมเมนต์
เอา เออห้าพัน ครับเออ อืม
สองแสนสี่ห้าพัน
เออลงอีกแค่ห้าพันหนึ่งยาย
ต่างคนต่างขออันนี้แม่นย่ายเจ้าของเทิงกะลิตนว่าย่ายกับป่วย
อืม ไว้เสียค่าโอน ครับ
ก็เห็นใจเออ อันที่ต่างอันย่ายกับที่ต่างว่าให้ลูกให้หลาน
เออเป็นสี่แสนสี่ลดแค่ห้าพัน ลดอีกแค่ห้าพันหนึ่ง โอ้ยผู้ใหญ่บ้านก็ได้เนาะ
หมูหนูกับลิตนลิตนหมูหนูคือกัน
เออ ผู้ใหญ่บ้านต้องเลี้ยงตนผมได้แล้วนี่
พ่อใหญ่บ้านเจ้าบ่อยากให้ลูกให้หลานมาอยู่น้ำเจ้าบ่เดียวนี่
เออ บ่ได้เด้ผมบ่หาเสียงซอยได้สมัยอีกสมัยได้บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ ทอมทอมทอม
แต่ว่ากัน
บอกแน่บอกแน่บอกแม่โต
บ่แม่น
รถอีกหาพันหนึ่งบ่ได้บอก
ความแม่น
ต้อม
คันคันคันราคานี่เราได้ดีกว่าย้ายพัน
เออ เออ ต้อมบอกแน่รถอีกแค่หาพันหนึ่งแม่
ดีกว่าบักคักพร้อมย้ายพันยังได้ไล่ละ
เดี๋ยวขากันหาวันหน่อย
เออ
เอา หกแสนบ่หกเจ็ดแสนมาหารสี่งาน
อย่างสองงาน
ไล่ละแสนเจ็ดสองกว่าอันนี้
แสนห้า
ได้ไล่ละสองแสนสองกว่านะจ๊ะคุณน่ะได้ดีกว่า
โอ้ยแพงมากครับผม สอง สองไร่
ก้อนกีดกับมาหอดมองนี่
สองงาน
หอดพอดีหอดตั้งเขาพอดี
แสนสี่ อันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาไรละเกือบล้านครับผม
เอาเอาใจโยโลดห้าพันหนึ่งนะ
เอา
เอาโลดห้าพันหนึ่ง
เกิดลงหาพันหนึ่งแม่ยาย อันนี้ก็โอนหมายความว่าไงผมบ่รู้
ถามเจดินเราเคยเฮ็ดเฮ็ดแนวไหน
ผมบ่รู้แล้วโอน
บ่เอิ่นผู้ละเครื่องคือเก่านั่นล่ะหาเขาว่าโอนสองหมื่นมันก็
แล้วเกินคือเก่าล่ะ
แล้วมาขันหาพันเฮาเราให้หมูเจ้าโอนเอาวันฉลอง
หน้าตาครับผม
โอนเอาเจ๊เอาแล้วเหรอ
บ่หาค่า
ยามซื้อก็จะว่าหลาย
เอา
โอน
เขา
ดอกมันสิจัดการ
หาค่าโอนเขาว่าสองหมื่นก็สิได้ไปจ่ายสองหมื่นอีก
อืม
มัน
นั่นละหมูเจ้าโอนเอาเองจ้ะ
ให้เพิ่นโลดยาย ยายให้เพิ่นโลดยายเขาจะว่าเบิ่งเนี่ยยายจะเพียงไรผู้ใหญ่บ้านก็บ่ซอยเว้าเนาะครับเบิ่งเนี่ยนี่เบิ่งเนี่ยนี่ผู้ใหญ่บ้านบ่ซอยเลย ผู้ใหญ่บ้านบ่เข้าข้างเลยผู้ใหญ่บ้านสิให้อันลูกหลานเพียงครับผมนี่เพียงไปเพียงไปเพียงครับผมโนด
แม่ผู้ใหญ่บ้านกันใส่มุขโอนเองสองแสนสี่ห้าเขาว่าค่าโอนหมื่นแปด
ให้เพิ่นโลด ไร่ละเกือบล้าน แมนครับไร่ละ
สองหมื่นมุขก็ได้เสียสองหมื่นเอา
ไร่ละล้านเด้ครับแถวนี้ครับเพิ่นขายแพง
จบเรียบร้อยเลยเพราะว่าโอนที่อันนี้มันโอนมาตามก็เก็บสองหมื่นอยู่แล้ว
แต่มันพื้นที่ต่ำผม อืม คนละครึ่งเนาะ
แม่นที่จริงมันคนละครึ่งแต่ว่าย่ายเราขอ
มึงบรรยากาศ
แต่แบบบาทภาษารัฐกันยังมีคนละครึ่งเนาะอีแม่
เออ
อืม
<laughs> นี่ มันอะไรเงี้ยเขาได้เนี่ย
ถ้าถ้าเอามา
หนาไง
อีหยัง
เอาเสียกนี่นี่เสียก
นี่แหละแต่มาบ่ายหีกับรุดไปเลยเด้อหมื่นหนึ่ง
นี่แหละครับผู้ใหญ่บ้านเฮาบอกผู้ใหญ่บ้านซอยเบาเนี่ยนี่เขาจะว่า
ได้แล้วใช่โยโหเฮียบแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบ่ซอยเบาเด้นี่ครับผม
ระบาดที่นี่
ซื้อเลยครับไปลองแมนครับผม งามแต่มันต่ำไหมครับยายมันต่ำหน่อยต่ำบ่ครับเด้ครับบัวหลายแม่นบ่ต่ำพ้นไหม ต่ำพ้นไหม
ไปเรื่อยๆบ่ต้องถมเบิดถมไปเรื่อยๆ
บอบอบอสองแสนสี่ขันที่ให้เขาโอนเอาเองเลยนั่นพยาบาลเพราะว่าค่าโอนมันมีดอกหกเจ็ดพันมิแต่เกือบสองหมื่น
เออ โอนเอากระซ้ำมันล่ะครับผม
เสียข่อยเลย
ไปกินไร่ละสองแสนเองครับพี่หลองครับขอบคุณหลายๆครับผม
ข่อยไปซื้อมาข่อยเฮ็ดมาเบิดร้อยทั้ง
เอาขันสองแสน
ขอบคุณแฟนของแสงอาทิตย์ไอของก้าวหน้าด้วยครับ
เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าโอนโอนเขากับว่าตั้มก็เกือบสองหมื่น
นี่ไร่ละล้านนะครับผมนี่ไร่ละล้านครับ ครับเพราะว่างานหนึ่งงานหนึ่งมันเขาเขาสองแสนห้าครับเนี่ย
เพราะว่าข่อย ว่าถ้าสมมติได้สองก็ต้องได้เสียค่าโอนอีกเป็นหมื่นได้เพราะว่าต้องผู้ละครึ่งกับเขา
ครับ ครับครับเอาเงินไปซื้อเราดีกว่า
เพราะว่าอันประ คนละเป็นหมื่นคนละครึ่ง
ว่าราคาหลายเนาะ
อันนี้มันเป็นงานของเจ้าของ
เอา ว่าราคาหลายอย่าง
เป็นไร
บรรยากาศสำเนียง
ข่อยแหงว่ายาโอนนั่นแค่ซื้อแค่อัน
ซื้อไปเปิด
โมเมนต์หน่อยแสนแล้วเขาสิมาว่าซื้อ
ของปลาซับ <laughs> ครับ
สองงานเขาสิมาว่าแบ่งแยกเขาบ่เสียเฮาได้
ไปกินไร่ละสองแสนอันนี้ไร่ไร่ละเป็นล้านเลยครับผมไร่ละเป็นล้าน
ค่าโอนค่ แบ่งแยกกันละ
บ้านหมุนแพงแพงครับผมแถวบุรีรัมย์ติดถนนดำ
พันสองพันนี่ก็ ขายส่วนเสียแต่ว่าค่า
ไร่ละสองแสนเองขอบคุณครับแต่นี่แพงแพงมากครับบ้านหมุนแพงมากบ้านหมุนครับผมบ้านหมุนจะมีหมอลำทุกวันเลยหมู่บ้านนี่ครับ
พอซื้อปีเบิดปีเบิดตากบางหันเนาะอืม
อันนี้มาติด ติดริมนี่ครับผม ติด อันนี้เป็นลูกลั่งครับผมขอบคุณด้วยครับเด้อคุณโน่คุณหลายๆคนที่มา
เพราะว่าค่าแบ่งแยกกับค่านั่นมองละพันมองละเจ็ดร้อยมองแต่ว่าที่มันสิ
เจไง เจไงคือคือแท้
กันสิ
พี่เลี้ยนเขาจะบอกว่าบอกเจไงให้กำลังใจเจไงเต็มหมดครับผมพุ่นนะ
เอาเออเอาสองแสนสี่ห้าโอนเอาแต่ว่าตอนโอนเขาก็จะว่าซื้อขายมาย้ายให้หลานซื้อๆก็สิเขาสิว่าหมื่นเท่าไหร่หรือสองเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาตอนนั้น
คุณเขาจะว่า ครับ
แสนหาเขากับบ่เสียคือเก่าอีแม่ แม่น
บรรยากาศนะครับเอาเอาไว้สำหรับ
ก็ตามสร้างเขาก็เสียเฮาเดียวนี่เขาคิดเป็น
เลี้ยงตกลงราคาอย่างใดเดียว อันนี้แหละครับผมแต่พื้นที่มันต่ำถามว่าผมผมอยากอยู่บ้านผมหมดแล้ว สารคามไร่ละแสนขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้เขาคิดเป็นงานไปเหมือนเดิม
แพงโพด ครับไร่ละเป็นล้านนะครับนี่ครับ
แม่นแม่สิโอน
แถวบ้านหมุนนี่ครับ
แม่ใหญ่สิโอนหลานก็สร้างเขา
บ้านหมุนนี่ครับผมอำเภอเมือง
เป็นงานเขาคำนวณเงิน
อืมขอบคุณค่ายมวย
คันคันได้แล้วปุ๊บโมโนสิมัดจำไว้ก่อนสองมือละสิ้นเดือนสิจ่ายเบิดเพราะว่าล่อเงินอากอนเงินเดือนคู่กับเงินมะลิกติ๊กจอกเขามาร่วม
สิทธิ์หยกขาวครับผม มาล็อกจอกจิกเกินขายปลาแดกละแม่เอ้ยส่วนสิได้แต่ละกระปุก
ขายของเขาสิได้ออนไลน์นี่เงินสี่แสนมันสี่ยังกับบ่แม่นหน่อยเนาะแม่ผู้ใหญ่แล้วก็ไปร่วมหม่องนั่นหม่องนี่
ครับ แม่ผู้ใหญ่ซอยเบ้าให้วันฉลองแน่ครับว่าซั่นว่าเมื่อแน่ แม่ผู้ใหญ่ซอยเบ้าให้วันฉลองแน่ แม่ผู้ใหญ่บ่ค่อยเข้าข้างครับผมเนี่ย การเป็นมวยครับเป็นมวยกับมวยหลายซ่องครับผมซ่องเจ็ดซ่องของผมบ่รู้นะ <laughs> มวยน่าเสียบ่ได้เด้เนี่ย
แล้วสิ้นเดือนเขาจังสิขึ้นมาว่างเบิดเพราะว่าเขาแลนเป็นร่วมเงินอยู่หม่องนั่น
หาเงินก่อนแม่ครับแม่
ก่อนน่ะแม่ประพิน
เดี๋ยวนี้ใบ
เงินเครื่องล้านมันก็บ่แม่นหน่อยเนาะผู้บ่มีก็บ่มี
ละใบเดี๋ยวนี้ของย่าในใบที่แล้วอยู่ธกส
ครับ
จ้า
เขาแล้วได้เงินแล้วก็จังสิไปเอาออกมาจากธกส
จ้ากะจังออกจกสกะจังมาโอน
ครับ
แล้วก็จังมาแบ่งแยก
กัน
ตอน
มาแบ่งแยก
บ้านคนก็ไปพุ่นก็เป็นอันนี้ครับเป็นร้านเป็นลูกลัง
แต่มือไปตีน้ำกันปุ๊บแม่นบ่
เอออะไรก็ทมมาข้างนั้นเนาะ
ได้ค่าลังวัดถูก
เนี่ยผมนี่แหละในในห้อยนี่มักเหยียบเสียกินมักเอาแพงนี่แหละพูดนี่ <laughs> เรียกงัวเป็นงัวเล็ดลอยเล็ดยังมีมืดพี่
โอเคใช่โยแล้วมัดเอาปุ๊บที่แรกโอนหลักการแบบว่ากันคือหมดพารานันปั๊บไหนใจเข้ากันคืนกัน
มักบามันบามันบ่เนี่ย บามันบ่ ตาคนละสีนี่ อันนี้เด้
โอโอเคทุกขเสียคาพร
<laughs> จะเจ้าจูเด้
นุภา
ตอนโอนบ่ต้อง บอกว่าซื้อขายดอก บอกไว้ลูกแล้วโอ้ขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่
อีดาวมาให้ย่อยย่อยเอาบ่เป็นกล้าซื้อกระตั้งตอนเขาซื้อมันเจ้าจะได้ละอายกว่านี้
ครับครับ ขอบคุณพี่สาวผู้หญิงคนนี้มากนะครับผมนะที่ให้ความรู้หลายๆอย่างครับผม
แมนบอกเจ้าสิมาให้ขอว่าให้
อำเภอกรมราชไสติดถนนดำ
บ่ย่ายเดี๋ยวนี้ซ้ำมาย่ายได้
อ๋อไร่ละล้านอันนี้ไม่ติดถนนแต่มันเป็นมันคล้ายๆเป็นที่ เป็นแบบว่า
แม่นแค่
บ้านนี่ไหมครับเป็นบ้านบ้านนี้เป็นแบบเป็นหมอลำเช้ายังคล้ายๆแบบว่ามันมันเป็นแบบว่าที่แบบว่าคล้ายๆเจริญแหละครับ
จากการแบ่งแยกรับ เออแค่
เป็นที่แบบว่าคนสิมาบ้านหมุนบ้านหมุนนี่ครับผม
ขนม
เลยแพงหน่อย
ง่าย
ก็บ่รู้กันนะ เจ้าซื้อ พี่ลินนี่เจเจลินเนาะเมียลุงต่อย
ไปไปวัดมาเบิดเดี่ยวนี่
เออ แถวบ้าน
ได้โยไปหาน้ำผู้ได้เงินไปหาเบียร์เรามาเต้นตั้ม
เออ
แล้วแต่สิให้หมู่เว้าผู้ละ
เดี๋ยวนี้ยายเอาตกลงว่า งานละสองแสนสอง
สุดสิ้นเดือนสิมาจ่ายหาเงินก่อน
หันมาถึงนี่
ฝากบอกเจแน่รวยๆเด้อเจไงแม่งขอบคุณคุณลำพันธ์
ใส่กันนั่น
สองแสนสองแล้วได้ดีก็แม่อันย้ายขั้นบักลาบบักอาบ
ด้วย เดี๋ยวให้เราบอกกัน <laughs> เมียลุงต่อยเนี่ย
ติดหนทางไง
พี่ลินครับ
จ้า
แฟนคลับบอกว่าขอให้พี่ลินลำลำรวยด้วยครับฝากบอกเจไงแน่ครับผมครับขอบคุณคุณลำพันธ์นะครับบอกเจลินแล้วครับ
สุเทียหมูย่ายนั่นไปซื้อก็ไผ่กระซังหมูย่ายขั้นหมูย่ายนั่นเสียเพิ่นกับเจ้าของที่โอนผู้ละเครื่องแต่ว่าอันนี้
เอาเอาไว้ซ้ำนี้นะครับขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณหลายๆอย่างนะครับผมนะ
มันเขาว่าหมื่น
ขอบคุณที่ให้แนวทางดีๆนะครับเด้อ บรรยากาศไลฟ์สดนะครับผม สวัสดีครับ